มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไผ่ พงศธร เทปูนสร้างบันไดวัด นักร้องสายบุญ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสายบุญนะคะสำหรับไผ่ พงศธรที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางไปที่วัดป่าภูผายาว ตำบลเทพคีรี อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู นุ่งขาวห่มขาวสร้างบุญครั้งใหญ่เดินตามหลวงตาบิณฑบาต พร้อมกับช่วยกวาดลานวัดเทปูนบันไดวัด โดยเขาโพสต์ว่าลุยครับ สิ่งที่ไม่เคยทำไม่ใช่เราทำไม่เป็น แต่มันต้องเรียนรู้แล้วเราจะได้รู้สิ่งใหม่ๆเสมอๆ วันนี้เอาแรงร่วมบุญ เทปูนบันไดทางขึ้นไปกราบองค์พระใหญ่ที่วัดป่าภูผายาวครับ สาธุในบุญครั้งนี้ร่วมกันนะครับ สาธุ สาธุ ทางทีมงานมดข่าวพาเพลินเองขอร่วมบุญ แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับคุณไผ่ พงศธรด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ